ทำไมตัดโค่นยางพาราแล้วถึงมาปลูกยางพาราอีก เดี๋ยวจะมาคุยมาเล่าสู่กันฟังความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเห็นไหมเราตัดโค่นไปแล้วก็มาปลูกยางพาราอีก ยางพาราเป็นพืชที่ โตเร็วนะครับเนี่ยเห็นไหม เหตุผลที่เราปลูกนะครับ ยางพารา หลังจาก 7-8 ปีแล้วเราสามารถเปิดกรีดได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่า ยางพาราของเราสมบูรณ์นะครับเนี่ยพร้อมเปิดกรีดได้เลย พร้อมมีรายได้ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ยางพาราของเราก็จะ โตขึ้นทุกวันนะครับเนี่ย โตขึ้นเรื่อยๆเลย ยิ่งพาราเราโตขึ้น ทุกวันนะครับ ที่ดินของเราก็จะ เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะครับผมเนี่ยพาคุณเข้ามาดูเข้ามาคุยกันนะครับ มาคุยมาแชร์มาเล่าสู่กันฟังนะครับ แล้วก็ หลังจากที่เราเปิดกรีด 7-8 ปีแล้วนะครับเราสามารถมีรายได้ ทุกวันนะครับมีรายได้ทุกวันเลยเนี่ย จะมีรายได้ทุกวันก็ต่อเมื่อเรากรีดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่กรีดนี่คุณก็ให้คนอื่นกรีดเลยก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับอันนี้มาคุยมาเล่าสู่กันฟังนะครับทำไมเราถึงต้องปลูกยางพารานะครับ ยางพาราเป็นพืชที่โตไวนะครับอีกอย่างนะครับ ปลูกในพื้นที่ ที่ดินของเรานะครับยางพาราก็ โตไวนะครับทำให้พื้นที่ของเรา เพิ่มมูลค่านะครับเพิ่มมูลค่าที่ดินเลยเนี่ย ที่ดินของเราก็จะเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ สุดท้ายนะครับเวลาตัดโค่นนะครับตัดโค่นขายลำต้น เราก็ยังได้เงินก้อนนะครับเนี่ยเห็นไหม ยางพาราที่เราตัดโค่นไปนะครับ เราก็ได้เงินก้อนเลยนะครับเนี่ย ได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับลำต้นแล้วก็จำนวนของต้นเราด้วยนะครับแล้วก็สายพันธุ์ที่เราปลูกด้วยนะครับ นี่คือเหตุผลนะครับ ทำไมถึงต้องปลูกยางพารานะครับเนี่ยพืชทุกตัวดีหมดนะครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับ พืชทุกตัวดีหมดนะครับ วันนี้ก็มาคุยมาแชร์มาเล่าสู่กันฟังนะครับเห็นไหม ป่ายางพาราเลยนะครับเห็นไหมมองไปทางไหนนะครับ ป่ายางพาราหมดเลยนี่เห็นไหม บางครั้งคุณอาจจะได้ยินเสียงเลื่อยเครื่องนะครับ ตอนนี้เขากำลังตัดโค่นยางพาราอยู่ ช่วงนี้ ต้นยางพาราเป็นราคานะครับตัดโค่นขายเท่านั้นนะครับ ได้ยินเสียงเลื่อยเครื่องไหมเนี่ยเห็นไหม นี่คือเหตุผลนะครับ ที่เราปลูกยางพาราอีกรอบนะครับเนี่ยทำไมถึงต้องปลูกนะครับต้องบอกว่าทุกพืชดีหมดนะครับเนี่ยนี่คือ ทุกพืชทุกตัวนะครับมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับนี่คือเหตุผลที่เราปลูกยางพารานะครับเนี่ย เป็นพืชที่โตเร็วนะครับ ปลูกในที่ดินของเราก็เพิ่มมูลค่าขึ้นทุกปีเลยนะครับเพราะยางพาราของเราโตขึ้นทุกปีอยู่แล้วนะครับ หลังจาก 7-8 ปีแล้ว คุณก็สามารถมีรายได้ ทันทีนะครับ หลังจากที่คุณ เปิดกรีดยางพารานะครับ คุณจะกรีดหรือไม่กรีดก็ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยจะให้คนอื่นกรีด ยังไงก็แล้วแต่คนนะครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้าย เวลาตัดโค่นนะครับ เนี่ยได้เงินก้อนเลยนะครับ ได้เงินก้อนเลยนี่คือเหตุผลนะครับทำไมเราถึง ปลูกยางพารา อีกรอบนะครับ เนี่ย มาคุยมาแชร์มาเล่าสู่กันฟังทำไมถึงต้องปลูกยางพาราอีกรอบนะครับ